สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเปิดกรวยกระถงดอกไม้ธูปเทียนแพ แล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล แทนพระบรมวงศานุวงศ์
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม บัดนี้ รุอุดมมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้า เราพระบรมวงศานุวงศ์ มีความปีติปราโมทย์พ้นประมาณ ที่ได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ร่วมกับบรรดาข้าราชการและประชาชน จากทุกถิ่นฐานทั่วราชอาณาจักร ซึ่งพร้อมใจกันมาชุมนุม ในมหาสมาคม อันใหญ่ยิ่งนี้ เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง เป็นผู้มีโชควาสนา ที่เกิดมาในแผ่นดินไทย ภายใต้ พระบุญญาบารมี จึงได้รับพระมหากรุณาชุบเลี้ยง ให้มีความสุขความเจริญ และมีเกียรติยศเป็นที่เชิดชูตามฐานานุศักดิ์ อีกทั้งได้มีโอกาสเฝ้าสังเกตศึกษา พระราชจริยา โดยประจักษ์แก่ตาแก่ใจอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดศรัทธาเชื่อมั่น ด้วยเห็นแท้แน่แก่ใจว่า พระราชกิจน้อยใหญ่ที่ทรงพระราชอุตสาหะปฏิบัติบำเพ็ญ ด้วยพระวิริยะ และพระขันติธรรมอย่างยิ่งยวดนั้น ล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์ คือความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และความมั่นคงปลอดภัยของประเทศชาติทั้งสิ้น พระบารมีซึ่งแผ่ปกเกล้าปกกระหม่อมอยู่ทุกเช้าค่ำนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวง ตามสำนึก รู้อยู่ ทุกเวลา ด้วยกตัญญูกตเวทิตาจิต ในมหามงคลสมัยพิเศษนี้ จึงมีสมานฉันท์ พร้อมใจกัน ถวายสัตย์ปฏิญา ว่า จะตั้งตัวตั้งใจมั่น อยู่ใน ธรรมสุจริต และในความจงรักภักดี จะมุ่งมั่นประพฤติตัวปฏิบัติงาน ตามภาวะฐานะ และหน้าที่ของตน ให้สำเร็จผล เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน สืบสานพระราชปณิธาน แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ กับทั้งขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตทุกพระองค์ จงพร้อมกันอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระพลานามัย มีพระราชหฤทัยผ่องแผ้วเบิกบาน ปลอดพ้นจากเรื่องรบกวนกังวล ทรงพระเจริญ พระชนสุขสิริสวัสดิ์ เป็นร่มฉัตรร่มโพร่มไทรของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประชาชนชาวไทยยั่งยืนไปตลอดกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ต่อไป เป็นนายกรัฐมนตรีครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วกราบบังคมทูล พระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลแทนคณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและราษฎรทุกหมู่เหล่า
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ในมหามงคลสมัยที่วันเฉลิมพระชนมพรรษา เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งในวันนี้ ข้าพุทธเจ้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี ข้าราชการและประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันในมหาสมาคมแห่งนี้ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยน้ำใจที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี ตลอดระยะเวลาอันยาวนานภายใต้ร่มพระบารมีในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทประชาชนชาวไทยทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนประจักษ์ชัดแจ้งว่าความสุขความสงบร่มเย็นและความเจริญก้าวหน้าสารพัดในประเทศนี้เป็นผลมาจากพระราชวิริยะอุตสาหะและพระมหากรุณาธิคุณในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญมาต่อเนื่องยาวนานโดยแท้ พระเดชพระคุณที่ทรงบริวารรักษา ตลอดจนพระบารมีที่ปกแผ่คุ้มเกล้าเหล่าปวงประชาเกินกว่าถ้อยคำที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักพรรณนาได้ครบถ้วนณมหามงคลโอกาสแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอัญเชิญอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยพระเดชานุภาพของสมเด็จพระมหากษัตริย์ในอดีตกับทั้งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจงเป็นผลดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญเกษมสุข มีพระกมลปรารถนาสิ่งใดจงสำฤทธิ์ทรงสถิตเป็นธงชัยของชาติและประชาชนตลอดกาลนานดังใจปรารถนาของข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
คำอวยพร และ คำปฏิญาณ สัญญา ที่ทุกท่าน ได้กล่าวนั้น เป็นที่ประทับใจ มาก ขอขอบใจ และ ขอบใจ ท่านทั้งหลาย ตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคน ทุกคน ที่พรั่งพร้อมกัน มาด้วยความปรารถนาดี และไมตรีจิต ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกัน ของทุกท่าน อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรายังมี คุณธรรม อันนี้ ปราศจาก มีคุณธรรม ข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน ขออำนาจ ให้ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง คุ้มครอง รักษาท่าน และชาติไทย ให้มีแต่ ความผาสุก ร่มเย็น ยั่งยืน ไป
ขอผสม ตรงหน้า ร่วง วันยา พุทธ
เสียง ทรงพระเจริญจากประสบนิกรชาวไทย ทั่วทั้งประเทศและผมเชื่อมั่นว่าทั่วทั้งโลกด้วยนะครับที่พร้อมใจกันเปล่งเสียง คำว่าทรงพระเจริญออกไปดังกึกก้อง เพื่อร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของคนไทยทั้งชาติ ที่ทำให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลกอยู่กันอย่างมีความสุข ความเจริญมาได้ทุกวันนี้ ภาพแห่งความประทับใจนี้จะเป็นภาพที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ของโลก